กราบสบายดีและก็สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนในบรรยากาศยามสวยทุกคนมื้อนี้ก็มาเลาะตลาดมื้อนี้จะพาทุกคนไปเลาะตลาด เป็นตลาดใสเส้นทางเลขที่เก้าพี่น้อง จะเป็นตลาดบ้านดงหมากยางพี่น้องว่ามีหยังแน่ตลาดเพิ่นทุกคน ไปเบิ่งนำกันทุกคน โอ้ยทุกคนเลย
อะไรก็บ้าเยอะ
มารีวิวทุกคน
ต้องเป็น
ตลาดเพิ่นก็จะมีหมักแตงเนี่ยทุกคนเอ่ยโอ้ย
ลากกระตัวของชุยมาไปไม่ว่า
หมักแตงกระปูทุกคน
เฮ้ยช่องแสนนั่นน่ะไหม
แม่นละ
สองแสนมันก็เติม
กระปูกระปูทุกคน เป็นกระปูกระปูแดงบ่นี่ฮะ
แม่น
อ๋อทุกคน
ไก่เต็มทอง
นี่หมักกระบกทางนี้จะเป็นหมักหุ่งสุกกับหมากลิ้นผ้าทุกคนหมากลิ้นไม้หมากลิ้นไม้อ๋อตอนนี้ก็มาซื้อจิหล่อทุกคน
ลากไปไม่ไปไหม
เอ้นู่นแม่นางเอ้ย
อ๋อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ได้
อะไรพระพระช่องแสนเนี่ยนะนายกี่บอลอะไรช่องแสน
เบิ่งเบิ่ง ฟ้าจีหล่อทุกคนจีโปมจีโปมจีโปม
เน่แอตัวแสนห้านี่เริ่มบานี่
อ่ะ
โอ
ให้หยดหัว้
ยทุกคนเลย
คันแม่แอดอะกี้ก็แอดมุกทงเด่นตอนนี้
โอ้ยพวมเราต่อนี่คลายนะวันนี้แม่พูมาเมื่อจะรอ
นี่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  อ่า
โอ้
วันนี่ฮะ
อุ้ยไม่ต่อช่องแสนห้าก็ตะเจ
ย ป้าอ่ะอ่ะแน่อ่ะ
กูออนช่องแสนหกไปทงเนี่ยโอเค
แน่มึงก็ไปในเด้อก็ลอดไม่เด้อ
อืมเอาละ
สองแสนสิบปะไงว่าอยู่ว่าสบายใจสบายท่องตัวไหนมือแสนตัวไหนแสนสิบปะแจกพระสิบ
เอา
อ่า
พัน
เมนจะล่ะ
กะอยู่ดองชู
เอ็ดนะเอ็ดนะ
จะดองชูเมื่อยขันยาวอย่าเบิ้นตัวไหนก็แสนสามก็ลอดอ่อนสุดเจอ
ช่องสิบ บ่อยช่องแสนสิบอะนะ
เอา
เออ
อ่ะเอาสักกินยังกินยังกิน
เออเอ็นไงก็ลอดโมเยอะกัน
อ๋อทุกคนเป็นตลาดอยู่ชนบทพี่น้องเลย
อย่างไปสิเอ็ดเนี่ยก็ตายังลอดอ่อน
เจ้าใส่ใบไม้ละลายโลดหั่น
เอาใบไม้ใส่ก่อนนะฮะ
โอ้ยใบไม้ช่างมือเนี่ยค่อยก็คั่ว
เอาใบไม้ใส่ก่อน
บอกเอาใบไม้ใส่ก่อนเดียวนี่พอมันนั่นฮะเออเก็บสโลดพอมันจับได้ฮะ
แล้ววะ
แม้แต่มันมีบอลลี่เอง
เออพอมันมีบริกินรอทุกคนจีโปมจีโปมทุกคนเลย
นักห้องใต้ดินได้นี่
เอออาหารแซ่บทุกคนโอ้ยทุกคนหลายไปได้นี่ฮะ
สองแสนสิบพัน
สองแสนสิบ
สองแสนสิบพันทุกคน
เจ้าก็ลดลง
จากจากโต๊ะก็นี่ฮะ
เฮ้ยเอาไปไปกลองอย่าด้วยนะเฮ้ย
เอ็ดเนี้ยได้กันเนี่ย
ได้ได้ห้าร้อยบ่นี่ฮะ
กันไม่ต่อช่องแสนหกไปกระดุงคือ
เดี๋ยวจะได้ได้เนาะไปสองแสนสิบ
มันก็กระเป๋าโยง
สองแสนสิบแล้วเนาะตัวน่ะ
อืมสองแสนสิบแต่ตอนนี้หลุดอันมูแสนสาม มันลายเฮ้ย
เป็นสามแสนที่
อ่า
เออจากแทนที่เอาลดแห้งลดลงลดลง
บอกค่อยค่อยจะเอา
มึงก็เชื่อเขาไปดองว่ามันลายยาวต้อง
บอก ลายบริการแซนซิฟตัวนี้ฮะ
แสนสาม
แสนชามเราอ่ะ
แสนสามนี่
ชามแช่มันจะมีจะโตอยู่นี่เขาสิเอาหาสิบได้บ่จะ
นักไม่ได้เว้ย
เอาจะโตห้าสิบพันนะ
โมก็สิขายอะไรแล้วแต่นั้นมันลดเนาะนั่น
เออ
คันชิเว่าคันชิเว่าจังแทนเอาสามแสนสามก็ได้
แหละ อยู่ในแซนเช้า
เฮ้ย
อ่ะแซนเช้าไป
ตอนนั้น เอา
ไปแซนเช้าไปถ้าบ่ว่าอะไรนะ
บ่ อันนี้ของเขาพัก อันนี้สองแสนสิบได้แล้วแล้วคอยหันได้แล้วแสนหนึ่งเลยคอยจะได้อีกห้าสิบพันมานับให้คอยอยู่จากโตห้าสิบพันนะ
คันมาคันความรักต่อมันจะขายดอก
มันก็ขายบ่ได้ ขายบ่ได้
บ่ได้เออขายบ่ได้
มันมันขาดกันเนี่ย
มัน
อื
อ่ะแซนเช้าไปโมไปเอาว่าอะไรไปเอาคาชื่อกันโมโรคือกันคำเอยคือกันเชื่อ
ม
ไปได้
เออไม่โมเจ๊แซนสี่แซนห้า
เอาบอกเลยมันหลายเลยนะ
หลายแล้วก็พอเลย
เด้นะฮะ
แล้วยาแล้วก็ยาเท่านั้นนะ
เอาเด้อเฮ้ย
อันนี้ยังสินับเอากับแม่ต้นเล็กได้ในสิบพันเนี่ยนะ
เออ
แม่ต้นสองแสนสองแสนเฮาสิบพัน
เอาแม่โมลดละฮะ
ยาได้ครับได้หลายแล้วในเป็นทางยาฮะ
อืมแสนเช้านึงก็เอ็ดอ่ะ
หลายแล้วหลายแล้ว
ถ้าได้เก็บโตไปอีกแล้ว
บอกไม่หอยเขียนนาฮะ
มามามารีวิวให้ใครนะ
โตได้เก็บโตแล้วบลอด
มารอตลาดก่อนพี่น้องมื้อนี้ว่ามีหยังแหน่มาเบิ่งเมนูเด็ดๆทุกคน มีหยังแหน่ตลาดบ้านเฮามาเบิ่งดูนี่
เออ เออ
เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่นี่มีหยังแหน่นี่ปา
เขียนนา
ดโต
บอกในด้านทางหลังก็มีแล้วนี่นะ
มีกบ
เขียดจะนาทุกคนเลย
อ้าวปลานี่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 ปลานี่เออปลา
เบิ่งเบิ่งเบิ่งตัวนี้เปิดก่อนสิบเอ็ด
ว้าถูก
ปลาทุกคนนะปลา
มีแต่ปลาคอใหญ่ๆ
ตัวตัวนี้กบทุกคนนี่ โอ
บอก
้
นี่จะถามเลย
ฮะ
มันเจ้าบ่เห็นคลิปกับตะโล
โอเค โอเค
โอเค โอเค
ปลาตัวทุกคนเลย
น้องซ้ายเล่าแหละนี่ฮะ
กบกบทุกคน
เอ อ
กบธรรมชาติเด้อทุกคน
มีแต่พี่น้องบ้านชกเปื่อยมาแล้วนี่นั่น
โอ
เออ
้กบธรรมชาติพี่น้อง
ทั้งพี่น้องบ่จักพี่น้อง
เป็นธรรมชาติบ่แม่นกบเลี้ยงทุกคนแซ่บ
กบหน้ากบหน้า
เออกบนาบ้านเฮาพี่น้องเลยอ๋อนี่มาเบิ่งอันนี้ยังหลายอยู่นี่
เออเบิ่งไปเบิ่งไป
อ๋อตัวทุกคนเลยพี่ลึกพี่ลำของกินบ้านให้บ้านนาบ่อึดบ่อยากพี่น้อง
ว้าวนี่เขียนนะ แต่ละครั้งในไลฟ์ไม่ได้ก็ราคาเฮ้ย
แสนแสนเช้า
อะยัง
แสนเช้า
เครียดนะมะ
กบอะ
อ๋อ
เขียดนะหกสิบ ราคาเขียดนะหกสิบ
พี่พี่พี่กบใหญ่พี่อยู่เบิ่งกบใหญ่
ขันกบนะแสนเศร้า
อ๋อตัวทุกคนเลยพี่ลึกพี่ลำ
โล
ไม่ได้นาไม่ค่ะก็มีแต่ผู้งามๆนาไม่ค่ะ
โลไป
เออไม่ได้โคราชอยู่อ่ะมีแต่ผูกช่วยๆงามๆ
เป็นตลาดชนบทบ้านเฮาพี่น้องบ้านยางอันนี้ดงยางนะเนี่ย
เออทางแหวดงบางอย่าง
อ๋อทางแหวดงบางยางทุกคนของอยู่ของกิน ถือว่าเพียบแบบว่าธรรมชาติธรรมชาติพี่น้อง
เนี่ย มากระบอกกระบอกเอาว่าไปกรุงเทพนั่น
เออ
มีอยู่แม่ครับมี แต่มันช่วยทั้งหลายมันก็บอกนั่น
ตัวสูตรเด็ดๆก็หมูนี่มากลิ้นผ้านี่พี่น้องเอ้ย
เออ
ว้าช่วงนี้ฮะ
มาสิบพันสิบพัน
มัดสิบพันสิบพันพุ่นว่า
สามหน่วย
สามหน่วย พอกินอยู่ได้ทุกคนเลยโอ้ยทุกคน
น่ะไม่แบงเจ็บบุ่มพอก็เทบอก
เป็นตลาดอยู่เส้นทางเลขเก้าพี่น้อง
เนี่ยตัวชองแสนสิบเจอจะมาเจ๊เอาคืนห้าสิบจะปันช่องแสนหกจะปลาหกสิบเจ้าเด้
เออเราบ่ขายเราเราบ่ขายแล้วก็ยาแล้ว เออ
เจ้า
พอแล้ว
จะโทรถามแม่ต้นลูกสิเอาตัวนี้ออกคนละคอย
เออคนละหกสิบ
เรายาแล้วเราเอาสองแสนเลย
แสนอย่าเพิ่มเลยโดนจะได้
เออเพื่ออะไรจะเอาเติมอีกเด้
เพียงไม่แท้
แต่ก็พอให้เรานะเพราะว่ามันหาซื้อยากอะนะ
ไอ้ไม่ต้นถามว่าโดนมาแล้วสิได้บ่
อ่ามันบ่ค่อยมีได้มันก็
อืม
เพราะว่าเขาไทยมันสี่แสนเขาไทยกัน
ทั้งห้องก็ได้ถามได้ค่าน้ำรถมันจะแสนห้า
เมาจีรอทุกคนสามแสนเลยมื้อนี้ซื้อจีรอนี่ ถือว่าแสนหนึ่งต่อสองร้อยแปดสิบโตบ่
จะมันหอดจะบอกอะไร
ฮอดบ่ ฮอดบ่
สามร้อยป้ายแล้วเนาะสามร้อยป้ายมันสี่ร้อย
อ๋อทุกคนเลย
โอ้ยมันทำกูดิไฟเปล่าเช็ดมาแตงเมื่อยเรากูเนี่ย
แม่เจ้าหันมาชูเปื่อยนะเจ้าหัน
โอ้มันจับเบอร์ไม่ได้ก็จ้างไทยเอาจ้าใจนะก็แช่แรงดาวเนี่ย
เจ้าบ้านนี้เจ้าบ้าน
มันชูงพี่น้องแล้ว
เจ้าบ้านโชง
จะอยู่บ้านโนนสูง
เออ
เอาเฮือนในเช้าคอยเฮือนไม่ค่ำมันเด้เฮือนนันยาคอย
บ่ อยู่บ้านโนนสูงมา
บ้านมันชูง
มาเอาผัวอยู่พี่
เออ
เออ
เอาบัวน้องชัยออกมาอยู่
เจ้าหูจักหน้าไม่ค่ำฮะ
เออ
อันนี้กับบ้านนนชูงนี่
เออ
จากบ้านอีกเหรอ
เจ้าหูจักหน้าไม่ค่ำฮันผัวเราเป็นพ่อบ้านตะกี้
เออหูจัก ก็หัวจัก
ผัวเราเสียแล้ว เสียแล้ว
อ่า
แม่ยาเฮาเป็นเอื้อยเพิ่น
โอ้เจ้าเจ้าก็เบิ่งอยู่บ่
เอาเบิ้งแล้วค่อยหัวมันกะโลแล้วค่อย อันเจ้าเห็นกับคุณรักหัวจะปกกกล้วย
เออ เออ เออ
ไอ้แม่เราก็เบิ้งแม่
เออ
เราว่าเออ กูเบิ้งผู้นั้นผู้นี้เราว่าช่วยเห็นทุกคน
เออ
มาดูเงินค่ะสิโทรถาม
บ่
เออ
ก็เห็นแล้วแหละเห็นก็บ่ฮู้จักกัน
ดูโทรดูโทรดู
เออแมนแมนแมนอยู่นั่นเด้เขาโทรมาเรื่อยได้สั่งอยู่
โทรถามก่อน
ได้เงินได้คำแล้วบ่เดี๋ยวนี้
สาวใสสาวยังหัน
ยังยังหากับขาด
สาวใสอยู่กรุงเทพหัน
ลงไปสวรรค์ ลงไปยามนะชาวดี
เออ
บอกกะโลเพิ่นกับไปตั้งกล้องแจนั่นตั้งกล้องแจนี่โตก็ตักติย่างผ่านอ้าวมึงดึก
เอา
ถามเขาดู
หัวกะโลเลย
เออ
ให้มึงเฮ็ดมากูนั่งผ่านเลยเลยวะ
โทรถาม เอาเพิ่มบ่
เออ
นี่ตะมาจังปานเบิร์นบ่
อ๋อไปขุดแต่เช้าเลยจีรอนี่เนาะ
เออ
อ๋อตัว
แล้วพวกพี่จะมาให้กระคังเราเนาะ
เออพี่บ่ให้กับฟังแล้วเนาะ
มาเอาซอยในเขียด
กบเขียดกระหลายเนาะ
มันเรลจะบอกลูกเกียด
แต่ยามนี้กับมันและยามเดือนหกพูนมันไข่ค่ะยามนี้ฮะมัน
นะ
อ่า
ซื่อๆยามเดือนหกแล้วมันห้องมันสิไข่
อ๋อ
หกสิบเอาโลดเม็ดลายนี่ขายเจ็ดสิบขายที่เจ้าหกสิบพัน
อืมพอกินแล้วหันซอยเด้อทางหนึ่งหันซอยพี่น้องแน่
อืม ใช่เลย เออ พี่น้องมาซอยก็บ่ว่าหยังนะเนาะ
เออ
เครียดวิให้ก็ป้อนคือกันหางตาช่วย
อุ้ย
เออ
อันนี้ก็จองช่วยหมู่บะครั้ง
ต่อน้ำเพิ่นห้าสิบพันเพิ่นก็ลดแหละทางหนึ่งหัน
เอาหาสิหาเด้อพี่น้องกำไรกำไรพี่น้องเด้อเอาตัวนี้เนาะนี่เอาตัวนี้บ่มันตัวใหญ่
เอากำไรให้พี่น้องแม่ห้าพัน
เออ เอาตัวใด
พี่น้องรุดให้แล้ว
พี่น้องก็สิเอาเมมันคือกัน
อะไรห้าห้า
ห้าสิบ
โอ้ยห้าพันก็ให้แน่
เห็นยังเหมือนห้าพัน
โอ้ยตื้มกันนี่แล้ว
โอ้ ยพอได้ซื้อทงยางเนาะเฮ้ยโมก็ได้
ห้าสิบห้าสิบห้าสิบแล้ว
อยู่ว่าสังสัตว์แห่งสี่ลาย
ขอกำไรห้าพัน
ซื้อเขียดซื้อเขียดพี่น้อง
หาเอาเองยังว่าอย่าไป
นี่
เฮ้ย
ซื้อ
ซื้อเขาซื้อเขา
เอ้ยหาเอาเอง
ซื้อเขียดพี่น้อง
ไปหาในใช้
เอามามามาคอยมือหอด
หาเอาเอง
เออ
เฮือนนี่ตายหมดนี่
มันสิตายได้จังไร
เลย
ตายแต่ว่าเอ้ยโยโย่ตายได้
เจ้าก็มัดบ่มัดแน่
ค่อยค่อยหอดบ้าน
พี่น้องเอ้ยฟังเสียงรถเสียงหยังน้องสนั่นอยู่
บ่ตายบ่จะว่าใช้ใช้แยงบ่
ซื้อเขียดซื้อเขียดบ่ บ่ตะเออใช้แยงใช้แยงแยงเอามี
เอามีแย่งก็ใช้แย่งแล้วเลย
เออใช้แยงตัวน้อยฮะ
เออ
มันจังบ่ตายใส่ธงยางมันตาย เออเอาออกออกเออซื้อเขียดแน่ซื้อจีรอแน่เอ
มาซื้อน้ำพี่น้องบ้านโนนสูงแม่
อฮันเด ซื้อน้ำพี่น้องบ้านโนนสูงนี่เพิ่นใจดีใจดี
เออคนขายให้โลดเพิ่นบ่ได้กินที
พูน ว่ากบตัวนี้มันสิไปเลยเด้กบนี่ได้
แสนหนึ่งในบ่
กบเป้ากบเป้าพี่น้อง
มันจะไปเลยนะสิ้
โอ สิไปแล้ว
บ่มี มือใส่ผักอีสมดังคมบานฮาบุ
เออแม่นละ
เออ มีแหละเนาะ
เอาให้เพิ่นละเงินฮะ
แถวนี้ยังไม่ได้ออก
ให้แล้วให้แล้ว
อ่าให้เลยบ่ต้องใส่ถุงยางบ่ใส่ก็อยาบ่ใส่
ตายบ่
บ่บ่บ่ออกนอกรถมันเพย
หิวเอาแบบนั้น
เออมันเพยอาย
ก็มีมีปลา
ตลาดน้อยทุกคนแต่ว่าของกินหลายทุกคนเลยของกิน จะเป็นแบบกบเขียด
มือแนม
จีหล่อทุกคนเลยโอ้
อารีดวิลเฮกับเบิร์นคือกันมีบอลปันแซนตะเบิร์นก็ห้าหกสิบกับเบิร์นอยู่วิลเฮ
หลาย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  แม่ค้าก็มีแต่ผู้ใจดีใจดีพี่น้องเลยเออ
ซื้อในกระปูแดงค่ะ
ฮะ
ปูแดง
บ่พอได้กินอยู่กับปูแดงฮะ
บอกว่าบาทนนคูณก็ซื้อปูนาค่ะนะ
บ่กับปูนานี่แล้ว
ครับ
มันแซ่บกว่าบ่กับปูแดงนี่ฮะ
ปูแดงมันก็แซ่บ
เออจังหวะ
กว่ากระปูนานะว่าว
เออ
อีกนะไปอีกนะ
บ่บ่โทรบ่ได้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 
ได้ไรรอมีทำ
ได้
เออโอ
ปูแดง
้ โทมีแต่จีรอว้าจีรอนี่ชุมหลายแท้ที่ลึกเลยจีรอนี่เนาะ
เอาเนี่ยมาเอาเนี่ย
สามสี่ธงพูโอ้ยทุกคนเลยที่ลึกเลยเนาะ
เอาเด้อเราลุดให้เราอยู่เมื่อเลยเด้อ
เมื่อไรยังเงินเดียวอะไรยังมือเจียวข้าวเลย
เอาซะเด้อแสนหนึ่งมัน แปะเยอะ
พอแล้วหลายแล้ว
ซื้อซอยนี่ฮะก็ออกมาเนี่ย
ซื้อสามแสนแล้วปะได้บ่
ยังไม่หยุด
หลายแล้วหลายแล้ว
จีรอนนะเปรตตากระจงจะรั่วเจอกระมูลไปเงินเลย น่าละจีนี่เราได้สี่พัน
หึ
มันเป็นไปแซงตรงนี้เลยทายตัวสดยองเลย
ปันไดเขาจะกินผากให้เขาเลยใช่เอาบุญอีก
เออเอาบุญครั้งนึง
เอาครึ่งหนึงก็ปันไดเด้หลายเติบ
คันแบงห้าสิบกี่ห้าสิบเราไปอยู่
อ่า
แทนที่สิพ่อลงกำแพงต้นนี่
ซื้อ ซื้อเอาแม่ม่านเนี่ยก็ให้แปดสิบพัน
มาเราก็ได้กินนะได้
นี่
มันละเอฟพระใหม่เนี่ย
พอละมื้อนี้กาสิได้กลับ กลับบ้านก่อนบ้านนี้ถือว่าที่รอเฮาก็ซื้อได้และทุกคนเครียดก็ซื้อและตอนนี้ถือว่า ตอนนี้ก็สิได้จบคลิปซ้ำนี้ก่อนทุกคนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีทุกคน